ดีมากค่ะ จากที่ว่าเราไม่กล้าน่ะค่ะ เราคิดว่า เราไม่รู้จะทำยังไงกับการขายออนไลน์อะค่ะ เราคิดว่าปกติเรามีหน้าร้านอย่างเดียว มันก็เพียงพอสำหรับเราแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ลูกค้าก็จะวิ่งมาหาเรา แต่พอเราได้มาเข้ามาอบรมครั้งเนี้ย เรามีความรู้สึกว่าดีมากค่ะ แล้วก็ทำให้เรากล้าที่จะไลฟ์กล้าที่จะขายทางออนไลน์มากขึ้นค่ะแล้วก็
ยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะ แล้วต่อไปนี้ไปก็จะทำไปเรื่อยๆค่ะ
ชมพู่เขาก็จะแนะนำว่าควรจะเริ่มทำอะไรก่อนแล้วควรจะมั่นใจควรจะพูดแค่ไหนควรจะมีลูกเล่นหรืออะไรยังไงมันทำให้แบบมันมีการพัฒนาคือเน้นที่ว่าทำเรื่อยๆทำครั้งแรกมันก็ยังไม่ดีเหมือนที่คุณชมพู่บอกแหละแต่ว่าก็พยายามที่แบบว่าทำเรื่อยๆแล้วก็มาดูจุดอ่อนของตัวเองว่ากลับมาย้อนดูว่า มันไม่ดียังไงแล้วก็กลับมาปรับปรุงแล้วก็มาเรียงลำดับตามที่คุณชมพู่แนะนำรู้สึกว่าแบบ โอเคเลยได้ประโยชน์มากๆเลยค่ะ
ขั้นตอนวิธีการสอนของอาจารย์ค่ะ เราสามารถนำไปปรับใช้ได้จริง เพราะว่าโดยปกติก็คือเอกกับลุงพีทเนี่ยจะรับหน้าที่ในการไลฟ์สดถนนคนเดินตลาดกิ่งดีอยู่แล้ว และทีเนี้ยก็เหมือนมาพัฒนาในเรื่องของลำดับขั้นตอน แล้วก็เอาส่วนสำคัญใส่เข้าไป ก็คือปกติที่เรานั่นกันก็คือเราจะทำแบบธรรมชาติคือเราไม่มีสคริปต์กันอยู่แล้ว แต่อันนี้คือเหมือนมาเพิ่มเติมเทคนิคบางอย่างที่เราคุยกันแล้วว่าเราสามารถนำไปปรับกันได้ค่ะ
คอร์สแบบนี้ผมเคยไปเรียนที่อื่นมาแล้วนะครับเขาก็สอนแบบว่าพื้นๆแล้วก็คนสอนก็ไม่ได้มีพลัง ไม่ได้มีลูกเล่น ไม่ได้มีความน่าสนใจอ่ะเหมือนกับคุณผู้เนี่ยคุณผู้นี่เป็นคนที่สามารถดึงอารมณ์ผมอยู่ในชั่วโมงได้ตลอดเวลา แล้วจากต้นจนจบเนี่ยบอกตรงๆยังไม่อยากให้จบเลย แล้วก็สอนดีมาก สอนเข้าใจใจเย็น แล้วก็เป็นคนอารมณ์ดีชอบมากจริงๆนะครับ